รถอาการเป็นอะไรคะช่าง
ใส่เกียร์ไปนะ
ใส่เกียร์ออกไป
เดี๋ยวจะเช็ค
นี่นี่นี่ก็ชิโร่ เอา
อือหือ คือ
สายพาน CVT ครับ
อือหือ อันนี้คือน้ำมันเกียร์นะคะ แล้วก็อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้รถไม่ขยับเขยื้อนเลยนั่นก็คือ นั่นก็คืออะไรคะคุณช่าง สายพานที่ CVT ก็คือสายพานเกียร์ออโต้ขาดนะคะ ดูสิคะ เป็นเศษเหล็กอย่างนี้เลย เรียบร้อย เอาดิ ในที่สุด อะไร จริงเหรอ Honda Civic ค่ะทุกคน อาการตอนแรกก็คือว่าเกียร์ CVT ขาดนะคะ หลังจากเรายกเกียร์ลงมาเปลี่ยนสายพาน CVT แล้ว อาการก็เป็นอย่างที่เห็นเลยจ้า พอประกอบเครื่องเข้าไปแล้วนะคะ สตาร์ทติดใส่เกียร์ D ดับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกเลย อาการเป็นแบบนี้มีหน้าจอขึ้นแบบนี้ไฟขึ้นแบบนี้เลย เออ คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรเหมือนกันนะ คันเกียร์นะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ ต้องใช้กุญแจในการเสียบแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ หน้าเครื่องมีเสียงดังแบบนี้ อืม ลั่นอย่างเงี้ย ตัวนี้เซ็นเซอร์เกียร์ตำแหน่งเกียร์ใช่ไหมเปลี่ยนแล้ว ก็ไม่หาย โอ้ยหัวจะปวดจ้า เดินหน้าแหละ